สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำโอเลี้ยงโอเลี้ยงยกล้อสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกาแฟโบราณตามังกรบินสูตร 2 ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นมข้นจืดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมถุงกรองค่ะ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ จากนั้นใส่ผงกาแฟโบราณไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อนนะคะ 150 ml ค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ จากนั้นยกถุงกรองขึ้นค่ะ ใช้ช้อนคนนะคะ จากนั้นนะคะใช้ช้อนนะคะ บิดเอาน้ำกาแฟออกให้หมดเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะทั้ง2แก้วเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำกาแฟโบราณอยู่ที่ 125 ml นะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ จากนั้นเทโอเลี้ยงใส่ลงไปได้เลยค่ะ ทั้ง2แก้วเลยนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ทั้ง2แก้วเลยค่ะ ก็จะได้โอเลี้ยงทั้ง2แก้วเลยค่ะ เรามาทำส่วนของโอเลี้ยงยกล้อกันต่อนะคะ ราดนมข้นจืดลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูโอเลี้ยงโอเลี้ยงยกล้อทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ